สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ YDestiny นะครับผม วันนี้พวกเราทุกคนมารวมตัวในการดู trailer ตัวเต็มครั้งแรกนะครับผม ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ เต้นดิ ลุย ดูเลย
แล้วแล้วแล้ว
ฮัลโหลไอ้ซันเป็นไงบ้างวะบอลคู่เนี้ยหลายเด้งเลยดิมึง
เด้งเหี้ยเลยวะหมดตูเลยเนี่ยไอ้สัส
เรื่องมึงช่วยหน่อยอะคือกูไปรับงานสอนมา แล้วเสือกลืมดูตาราง
อะไรอย่างนั้น กูไม่สอนเว้ย
งั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้
ตัวเล็กไม่ไหว
ความผิด
อ้าว
เอาดิ
ไปเลยไปเลย
ทุกคน continue feeling เมื่อกี้
วันไหนนะวันอังคารวันอังคาร
น่ารักดีนะคะ
ไม่ไหว ล้มเออ
กูไม่สนนะ กูคือต้องกลับบ้าน
ข้าวเลยวะ
จะเป็นโค้ชอะมึงไม่ต้องใจเย็นกว่านี้
โอ้ย
เป็นผู้ช่วยโค้ชไม่ใช่เหรอมึงหัดเชื่อใจคนอื่นบ้างดิ แรงสอบ
เฮ้ย
กูไปเอายามาให้มึงกินเว้ย
ดูแลดีจังวะ
ก็กูเป็นห่วงมึงนี่หว่า
ไม่เบา
เมื่อคืนไม่กลับห้องอ่ะไปนอนไหนมา
อุ้ย
แย่ไม่ไหวก็รู้
ได้ดิ
เฮ้ย พี่โทจัดให้แฮชแท็กพี่โทจัดให้โอ้ย
จะเลี้ยงผีอ่ะ หลอกกูวะเนี่ย ใช่เราเป็นผี เรามาขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยมันหลอกเนี่ย
เรามาดีจริง ไม่ต้องห่วงนะ คนที่เจอได้อ่ะ มันต้องเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างสื่อถึงกัน
หนังผีอ่ะ
ใช่ feel หนังผีมาก
นายชื่ออะไรเหรอ เราชื่อเติร์ดอะ เราชอบชื่อนี้
ชอบชอบ
ชอบชอบ
ไม่รู้ว่า นายตั้งให้หน่อยดิ
เพลงดังมาก
อามาสุ
อ๋อ เสียงใครรู้เปล่าเสียงใครรู้เปล่า
สงสัย อีจะคิดถึงนาที
เฮ้ย
ที เราคิดถึงทีอะ อาจจะได้เจอหน้าเขา
อะไรกัน
มันไม่มีจริงหรอก ปาฏิหาริย์ที่ว่าอะไรนั่น
เฮ้ย
เก่งนะ หลังจากนี้ไป เฮียขอเป็นคนดูแลมึงได้ปะวะ เฮีย โอเคเหรอครับ ถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ย
สักลายสักลาย
คือ ผมหาคนชื่อโชคอะครับ
กล้ามเป็นมัด
Yesterday I was just a kid. Now I'm 18 years old. I'm so confused.
Are you okay?
เฮ้ย
I'm very serious.
เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
I will try. สิ่งที่เราขอเป็นจริงทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เอา18ดังที่สุดฮอตที่สุด ความฝันเราเป็นจริงทุกอย่างเลยอะ
ยังมีความจริงอีกอย่าง
เป็นเด็กไอเหรอ
ที่นายอาจจะลืมไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะ
เอา
กูกลัว
เฮ้ย เหงา รู้ต้องทำเช่นไร ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาให้ฉันไม่เหงา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหบอกเลยว่าเรื่องนี้ปังแน่นอน ต้องมีแยกแล้วครับผม ต้องมีแยกแล้วเป็นแยกเรื่องของแต่ละวัน
เอามาเพิ่ม
ก็คือเป็นแบบวันหนึ่งมี 12 ตอน
ใช่ ขอเรียกร้องไปทางแฟนคลับทุกคนนะครับผม มาเรียกร้องมาทางเรา Copy A ทางผู้จัดการนะครับ ให้ทำ
อย่างนี้
ให้ทำแบบเป็นซีรีส์เต็มของแต่ละวันซีรีส์แยก
ปังไม่ไหว
ครับผมนัดเมียจะพูดนะครับเมื่อกี้บอกมา
พี่แม็กแกล้งพูดหมดแล้วครับ
ดูเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าไง
ครบรสครบอารมณ์เศร้าตลกเฮฮาผีสางมาหมดครับก็รู้สึก
รู้สึกอะไรอีก
ครับมีความ
ไม่คือจะบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดสังเกต react พวกเราอ่ะพวกเราจะแบบแซวๆกันตั้งแต่วันเริ่มวันอาทิตย์ใช่ปะแล้วพอลงมาเรื่อยๆจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันเริ่มแบบมีความเรื่องความรู้สึกมากขึ้นนะเออพูดเลยว่านี่เป็นแบบเสน่ห์เรื่องของ Y Destiny เลยนะครับ
เราจะบอกก่อนว่าจากที่ปล่อยภาพไอ้ภาพไปใช่ไหมโปสเตอร์ใช่ไหมทุกคนชมเรื่องสีเรื่องภาพอยากจะบอกว่าภาพนี้ยิ่งเห็น trailer ตัวเต็มแล้วคือ
โคตรสวย
โคตรดี
จริง
จริงจริงจริงนะไม่ถึงภาพ
ฮะ
ภาพนี่แหละ
นอกจากเรื่องเนื้อเรื่องดีภาพดีเพลงดีด้วย
ก็ได้เห็นมุมที่ไม่เคยเห็นบางคนในความรู้สึกนี้ขนาดตัวเองยังไม่เคยเห็นตัวเองเลยในมุมนี้
แม็กซ์ไหมครับ
เอาเรื่องจริงเหรอ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงเอารอยจูบดีกว่า
จูบ
ไม่มีถามไม่ก่อนอ่ะไม่ถามแล้วถามไม่ได้
ชอบครับผม ผมเห็นแล้วมันผมชอบ mood ของแต่ละวันสุดแล้วอะแต่ละวันมันก็สีไม่เหมือนกัน
ใช่
ผมชอบ mood สุดครับผม
อะไรนะ
ชอบมูดวันไหนครับ
ชอบวันศุกร์ครับ
เออ
ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม Y Destiny ครับผมก็ 7 คู่ 15 คน 7 วันไปเลยนะครับผมก็ครบรสแน่นอนแต่ละเรื่องคือมีเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความเป็นของตัวเองอ่ะใช่แต่เรื่องก็จะไม่เหมือนกันเลยต้องติดตามให้ครบทุกเรื่องครับผม
ใช่ครับผมทุกวันอังคารนะครับผมตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ เวลา 4 ทุ่มตรงทางแอป AIS Play นะครับผมก็ถ้าใครดูสดก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้ผ่านทาง Twitter แล้วก็ติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ
Hi, stay tuned for Y-DESTINY, 7 Stories, 7 Days. You can watch it on live on AIS Play channel on YouTube from 10 p.m. every Tuesday.
Yes.
あ、日本人の皆様、こんにちは。Y-DESTINY は U-NEXT で毎週の火曜日に10時から
はい
見れますので、ぜひ見てください。
はい。よろしく。
よろしくお願いします。